สวัสดีสาวกเกม Clash of Clans ทุกท่านนะครับพบกับผมแก้วกล้าวอริกวันที่ 3 มาแล้ว วันนี้แก้วกล้าแฟมิลี่เจอกับ clan อันดับ 6 ของตารางครับ ก็ถือว่าง่ายขึ้น แต่ง่ายขึ้นนะครับบ้าน 12 ของแก้วเจอกับบ้าน 13 ก็เรียกว่าง่ายหรือยาก เอ๊ะช่างมันช่างมันส่วนวันนี้นะครับแก้วมีให้ชม3ไม้เหมือนเดิมเลย ก็จะมีบ้าน 12 13 14 นะครับแก้วใส่เวลาไว้ด้านล่างนะครับ สามารถที่จะกรอไปดูส่วนที่ต้องการได้เลย โดยบ้าน 12 ของแก้วนะครับ เราทำการใช้สูตร Queen Box Miner หมูป่านะครับ เป็นสูตรที่แก้วค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าแก้วจะเก็บ 2 ดาวจากบ้าน 13 ได้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าวันนี้แก้วกล้าจะแป๊กอีกหรือไม่ แป๊กบ่อยนะครับแป๊กบ่อย นี่คือบ้านที่เราเจอนะครับ เป็นทรงนิยมเลย ก็จะเห็นว่าหลายๆท่านนะครับนิยมจากทรงนี้ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันครับ ถามว่าจะเข้ายังไง เราจะเข้าด้วย Queen Walk ครับเจาะเข้าไปด้านล่างเลย แล้วก็ใช้โรงฐานนะครับลงไปด้านบน เพื่อที่จะตัดทางครับ เราก็ปล่อย Miner หมูป่าเข้าไปด้านใน ก็หวังว่าไม้นี้เราจะสามารถทำการเก็บทางฝั่งของ2ดาวได้นะครับ โอเค เมื่อพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันเลย ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น ก็จะทำการใช้ทางฝั่งของ Queen นะครับลงไปด้านล่างเลย เราจะปล่อย Queen ลงไป ปล่อยบอลลูนไป1ตัวนะครับ เช็คลูกโป่งสีแดง ลูกโป่งสีดำนะครับ แล้วปล่อยนางฟ้าลงไป โอเค เราได้ลูกโป่งสีดำมา1ลูกครับ ถือว่าดีเลย แล้วก็ตอนนี้นะครับ เราจะทำการใช้ยาบ้าที่มีนะครับลงไป ก็รออีกแป๊บนึงเนาะ โอเคนะเพียงเราเข้าไป แล้วปล่อยยาบ้าไป1คนเลย เราพังโซนนี้ได้แล้วนะครับ คิดว่าเราน่าจะไปต่อได้เนาะ ก็จะทำการใช้ทางฝั่งของโรงฐานไปด้านบนครับ ก่อนอื่นเลยปล่อยเปก้า ปล่อยลงฐานนะครับ ปล่อยคิงลงไปด้านบนเลย โอเค ซูมออกครับ จะได้เห็นด้านบนด้านล่าง พี่เรานะครับอาจจะไปด้านล่างเนาะ ไม่เข้าไปด้านบนครับ ฉะนั้นแก้วเปลี่ยนใจนะครับ แก้วจะเข้าจากด้านล่างขึ้นไปด้านบน มันน่าจะง่ายกว่าเนาะ โอเค จากนั้นทำการใช้ Miner หมูป่าที่มีลงไปครับ แก้วขอเริ่มปล่อย Miner นะครับจากทางด้านขวามือ แล้วก็ปล่อยทางฝั่งของหมูป่าลงไปนะครับ มี super minion นะครับที่ออกมาจากฐาน clan ครับ ปล่อยยาพิษลงไป แล้วก็แช่ไปหนึ่งทีครับ Miner หมูป่าเข้าไป แล้วปล่อยปูเดนลงไป ปล่อยเพิ่มเลือดลงไปด้านขวามือเลยนะครับ โอเค Miner หมูป่าของเราก็จะเข้าไปกันครับ เราแช่ไปที่ super minion แล้วก็ทำการใช้เพิ่มเลือดไปหนึ่งขวดเลย โอเค super minion ตายลงไปแล้วนะครับ เราใช้ เพิ่มเลือดลงไปหนึ่งขวดเลย แช่แข็งครับไปที่ป้อมอิโรแล้วก็ป้อมเอ็กโบ โอเค จากนั้นนะครับทำการใช้ skill คัมภีร์ตาของปูเดนได้ไหม คิดว่าได้เนาะใช้เลย ตอนนี้มีทางของเรานะครับโจมตีไปที่บ้าน เราใช้ล่องหนลงไปหนึ่งขวดเลยนะครับ ก็จะล่องหนไปนะครับ ไม่รู้ว่าบ้านจะพังหรือเปล่า อยากจะให้บ้านพังครับ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่พัง แก้วอาจจะแป๊กอีกแล้วนะครับโอ้ย อุตส่าห์ตั้งใจนะครับว่าจะเก็บ2ดาวให้ได้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ก็ยากเลยครับเราทำการใช้พ่อมดลงไปด้านซ้ายนะครับแล้วก็ด้านซ้าย เสียดายจังเสียดายจังครับที่เราไม่สามารถจะเก็บ2ดาวได้นะครับก็ต้องยอมรับมันเนาะเดี๋ยวเราครับไปชมกันต่อในไม้ที่2ครับเป็นบ้าน13ไปดูกันว่า2ดาวแก้วจะทำได้หรือไม่หรือจะเก็บได้เพียงแค่1ดาวยังไงก็ไปดูกันนะครับ มาชมไม้ที่2กันต่อนะครับเป็นบ้าน13ของแก้วเจอกับบ้าน14นะครับ2ดาวจะทำได้ไหมหวังว่าเราจะไม่แป้งครับโดยสูตรที่ใช้นะครับแก้วใช้เป็นทางฝั่งของบอลลูนและมังกรครับเรามาคิดว่าสูตรนี้นะครับจะเก็บ2ดาวได้หรือไม่ก็สแนมเลยนะครับไม่มีอะไรต้องรอ โอเคบ้านที่เจอครับเป็นทรงนี้เลยก็จะเป็นบ้านที่โหดใช้ได้เลยนะครับถามว่าทำไมแก้วถึงใช้มังกร แก้วเห็นว่าป้อมเอ็กโวครับยิงเป็นภาคพื้นดินหมดเลยเนี่ยครับ4ป้อมนะครับยิงเป็นพื้นดินหมดเลยสายกาดครับได้เปรียบเลยแล้วก็ป้อมอิฟโรเป็น5เส้นหมดเลยนะครับถือว่าเราน่าจะได้เปรียบเนาะโอเคเราไม่รอช้านะครับกดโจมตีเลย ก็กดโจมตีครับแล้วก็ ทำการปล่อยคิงไปด้านซ้ายนะครับปล่อยควีนไปนะครับแล้วก็ทำการใช้บอลลูนไป2ตัวครับใช้เรือเหาะรบลงไป เราจะปล่อยเยติบินเนาะเยติบินก็จะเข้าไปนะครับโอเคเข้าไปตรงนี้นะครับเราก็ทำการใช้ยาบ้านครับแล้วก็ปล่อยฐานออกมา ก็จะได้เจนครับได้คิงด้วยแต่ดูเหมือนว่าเราอยากได้ป้อมอีซีนครับไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ โอเคเราได้ป้อมอีซีนครับถือว่าเยี่ยมเลยจากนั้นนะครับแก้วจะเข้าแล้วนะครับก็ทำการใช้บอลลูนมังกรลงไปครับแล้วก็ปล่อย บอลลูนไปหมดเลยครับปล่อยมังกรไปหมดเลย ใช้ปูเดินลงไปครับปล่อยยาบ้าลงไป1ขวดเลย แล้วก็ใช้ skill อีทโทลงไปเลยครับจากนั้นก็ปล่อยเพิ่มเลือดลงไป1ขวดครับให้กับบอลลูนปล่อยยาบ้าต่อไปครับโอเคถือว่าสวยเลย super minion ออกมาครับเราแช่ไปที่ตรงนี้เลยครับแช่ไปที่ super minion 1ตัว ก็จะเข้าไปกันแช่ไป1ที แล้วก็ปล่อยเจนครับลงไปด้านล่างเลยเพื่อที่จะเข้าโจมตีกับบ้านนั่นเอง บ้านก็ป้องกันตนเองแล้วนะครับเราทำการแช่ไป1ทีที่บ้านเลย มังกรเข้าไปครับ2ดาวน่าจะได้เนาะน่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดครับจากการที่แก้วเล่นดูนะครับตอนนี้ โอเคเจ๊ของเราใช้ skill ชิงนะชิงไป มังกรตายลงไปนะครับเหลือเจ๊อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่หว่า กลายเป็นว่าตอนนี้นะครับมังกรเลยบ้านไปนะครับอีกแล้วนะครับได้มาเพียงแค่1ดาวนะครับมีมังกร1ตัวเข้าไป แก้วเอ็งทำอะไรเนี่ย โอ้รู้งี้นะเก็บ เยตินะครับไว้ใช้กับบ้านก็ดีหรอก แก้วมั่นใจนะครับว่ามังกรจะเข้าไปเฮ้ยมีเซตนี้มานะครับไม่รู้ว่าจะไปที่บ้านหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องดูกันครับมี2ตัว2ตัวเข้าไปนะครับขอให้ได้เถอะ โอ้มันไปที่เครื่องยิงหินครับแล้วก็โดนบ้านโจมตีมานะครับสรุปว่าเราได้1ดาวอีกแล้วไม่จริงไม่จริง ก็ได้เพียงแค่1ดาว 78% นะครับแม่เปอร์เซ็นต์ได้ซะเยอะเลยนะครับแต่ว่าได้มาเพียงแค่ดาวเดียวนะครับก็ไม่พอใจเลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปชมไม้สุดท้ายกันต่อเลย มาชมไม้ที่3ไม้สุดท้ายของวันนี้กันดีกว่าครับก็จะเป็นบ้านเลเวล14ของแก้วนะครับเจอกับบ้าน14ค่อยสูสีหน่อยเนาะโดยสุดที่แก้วใช้นะครับแก้วใช้เป็นทางฝั่งของ Queen Walk แม่มดครับใช่ครับเราจะเล่น Queen Walk แม่มดเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันครับโอเคสอดแนมก่อนเลยครับเพื่อที่จะเข้าไปดูกันนี่คือบ้านที่เราเจอนะครับก็โหดใช้ได้นะครับแต่ดูเหมือนว่าเขายังมีกำแพงที่เป็นเลเวล3นะครับที่ยังไม่ได้จัดเนาะเราก็น่าจะได้เปรียบนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันครับโอเคเราจะเข้าจากด้านล่างเลยนะครับเพื่อที่จะโจมตีโซล่าครับเช็ค Queen Walk ลงไปโจมตี Queen โจมตี King นะครับแล้วก็จะเข้าด้านขวาด้วยโรงทานครับแล้วก็ปล่อยแม่มดยักษ์เข้าไปตรงกลางก็หวังว่าเราครับจะเก็บทางฝั่งของ2ดาวได้นะครับ2ดาวได้หวังว่าเราจะไม่แป๊กเนาะโอเคกดโจมตีเลย กดโจมตีแล้วนะครับตื่นเต้นตื่นเต้น ก็จะทำการใช้ Queen ลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยบอลลูนลงไปนะครับปล่อยนางฟ้าลงไป4ตัวเลยนะครับเรามีทางฝั่งของยูนิคอร์นเนาะก็สามารถที่จะใช้นางฟ้าเพียงแค่4ตัวได้นั่นเองแล้วก็เตรียมใช้ยาบ้าลงไปนะครับเพื่อที่จะโจมตีกับ Queen ปล่อยยาบ้าลงไปเลย ก็จะเข้าไปนะครับ Queen เจอกับ Queen เจอกับ King นะครับก็จะเข้าไป โอเคนะครับ Queen เจอ Queen ใส่เข้าไปนะครับ Queen ตายลงไปถือว่าเยี่ยมเลยครับจากนั้นนะครับก็จะมี King ออกมา Queen ของเราจัดการได้ไหม คิดว่าปล่อยยาบ้าลงไปเพิ่มอีก1ขวดละกัน โอเค ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับแต่ดูเหมือนว่า Queen นะครับไปด้านซ้ายนะครับไม่ไปด้านขวาฉะนั้นเราเปลี่ยนด้านเข้านะครับเป็นเข้าด้านขวาแล้วปล่อยยาพิษไปที่ super minion นะครับ แล้วก็แช่ไป1ทีละกันดีไหม คิดว่าดีเนาะแช่ไปก่อนครับแล้วก็ใช้ลงฐานไปด้านซ้ายปล่อยโกแข่งลงไปนะครับ1 2 3 4แล้วก็ปล่อยซุปเปอร์ระเบิดนะครับลงไปปล่อยแม่มดลงไปนะครับ ใช้ King Warden ครับลงไป Queen เราใช้ skill หายตัวเลย โอเคปล่อยยาบ้าไป1ขวดเลยนะครับแช่ไปที่เครื่องยิงหิน Inferno เลย แล้วก็ใช้แผ่นดินไหวนะครับลงไป4ขวดตรงนี้เลย โอเคทางเราจะเข้าไปกันครับค่อยๆเข้าไป เรามีล่องหนอยู่นะครับสามารถที่จะใช้ได้ใช้ล่องหนไปเลยนะครับเพื่อที่จะล่องหนทางเรา แล้วก็ทำการใช้ skill คัมภีร์ตาของปูเดนจังหวะนี้เลย จากนั้นก็ใช้ปูเดนที่มีครับลงไปแก้วขอปล่อยลงไปด้านล่างแล้วกันปล่อยเบบี้เก็บเปอร์เซ็นต์ครับโอเคคิงของเรานะครับอยู่ด้านในใช้หมัดเหล็กเลยแล้วกัน ก็ได้มาแล้วนะครับ1ดาว 48% 2 ดาวแล้วนะครับถือว่าสวยตอนนี้เราก็มาลุ้นกันนะครับว่า3ดาวจะเก็บได้ไหมไอ้แก้วจะทำได้หรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกันครับว่าจะทำได้หรือเปล่าก็มาดูกันครับเราใช้ skill ชิ่งไปนะครับ เจ๊ของเราถูกโจมตีไหมไม่ถูกโจมตีนะครับเจ๊ของเราทำการโจมตีไปที่ป้อมพ่อมดด้านขวามือนะครับแล้วก็ขึ้นที่ไปด้านบนนะครับเจ๊อย่าเพิ่งไปไปตอนนี้ก็ตายนะครับไปตอนนี้ก็ตายที่ของเรานะครับไม่มี skill มาเลยถูกดานแล้วดูเหมือนว่าเขาจะพยายามเต็มที่เลยนะครับเพื่อที่จะนำทัพนะครับให้เราเก็บชัยชนะได้นะครับเจ๊ของเราขึ้นที่ไปนะครับไม่ค่อยใครเลยนะครับบอกว่า
ฉันไปก่อนนะจ๊ะ
โอเคครับก็จะเคลื่อนที่ไปกันครับดูเหมือนว่าโกเลมแข็งของเรานะครับจะเอามาเยอะเกินไปนะครับเหลือตั้ง2ตัวนะครับกับเวลาที่เหลืออยู่อีก28วินาทีสุดท้ายนะครับผู้ชมว่าแก้วได้3ดาวไหมผู้ชมว่าแก้วได้3ดาวไหมแก้วก็ไม่รู้เหมือนกันครับอาจจะได้2ดาว 99% เอ้ยไม่เอานะแบบนี้ขอ3ดาวนะครับไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า แก้วว่าไม่ได้3ดาวนะครับเวลาน่าจะไม่พอ น่าเสียดายจริงๆเลยนะครับที่แก้วไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับกับการโจมตีครับ5วิสุดท้าย3 2 1โอ้2ดาว 99% ไม่จริง ก็อย่างที่เห็นเลยนะครับแก้ว ได้2ดาว 99% ครับไม่สามารถที่จะเก็บ3ดาวได้นะครับเวลาไม่พอ ก็จบไปที่2ดาว 99% เป็นอะไรที่ปวดใจมากๆเลยครับโอเคยังไงก็ตามนะครับวันนี้เราถือว่า ทำได้ไม่ดีนะครับบ้าน13ของเราบ้าน12ของเรานะครับได้มาเพียงแค่ดาวเดียวบ้าน13ของเรานะครับได้มาเพียงแค่ดาวเดียววันต่อๆไปแก้วอาจจะต้องเปลี่ยนครับต้องเอาเรือเหาะรบนะครับมาใช้กับบ้านนะครับไม่ต้องหวังที่จะเอา3ดาวนะครับหวังเพียงแค่2ดาวชัวร์ๆครับเพื่อที่จะช่วยแคนเก็บดาวเนาะจะได้จบอันดับที่เราไม่ตกหลีกนั่นเองโอเคนะครับวันนี้แก้วก็จบไปแล้วนะครับกับการเล่นเกม Clash of Clans คุณผู้ชมท่านใดอยากจะสนับสนุนช่องแก้วกล้าสามารถทำได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่ใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเพชรเติมแพ็กเกจเติมบัตรทองคำขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่สนับสนุนแก้วกล้าตลอดมาขอบคุณจากใจจริงแล้วเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ